เอาคุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับรถบรรทุกคันนี้ประสบอุบัติเหตุแต่ว่ารถบรรทุกคันนี้เนี่ย
วุ่นวายเลย
ค่ะ
บรรทุกช้างมา
อืม
ช้างตัวใหญ่อายุมากแล้วนะครับอายุ50 ปีแล้วปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุจนช้างตัวนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ นี่ครับชาวบ้านห้วยผักกูดอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เขาช่วยกันครับดึงรถ6ล้อที่พลิกคว่ำขึ้นมาหลังจากที่รถคันนี้เนี่ยนะครับขนพลายคำหรือชาวบ้านเขาเรียกว่าปูคำ ปูคำหรือปู่คำนี่แหละ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเขาอายุเยอะแล้วครับช้างเพศผู้อายุประมาณ50 ปีชาวบ้านก็เลยเรียกกันว่าปู่คำปู่คำภาษาเหนือเขาเรียกปูคำ ปูคำเนี่ยมาจากอำเภอแม่แจ่มจะเดินทางไปปางช้างที่อำเภอแม่วางนะครับแต่ระหว่างทางเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักพลิกคว่ำครับก็เลยทำให้ปูคำเนี่ยนะครับตกลงมาจากรถได้รับบาดเจ็บปูคำนี่นอนแน่นิ่งไปเลยครับ
ครับ โอ้โหเนี่ย
เนี่ยฮะหมดสติอยู่บนถนนนะครับ
ครับ
ทีมสัตวแพทย์จากสถาบันคชบาลแห่งชาติอยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือช้างป่วยอีกเชือกหนึ่งในพื้นที่ใกล้เคียงพอทราบเรื่องก็รีบมาช่วยเหลือปูคำนะครับโดยเจ้าของช้างบอกว่าจังหวะที่เข้าโค้งเนี่ยพลายปูคำเนี่ยถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านขวาทำให้
ค่ะ
อืม
รถเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำครับและสาเหตุที่ต้องขนช้างไปที่แม่วางเพราะว่าจะพากลับไปทำงาน ปูคำนี่ตกงานมา2 ปีช่วงโควิดไง
อา
อ๋อ
ช่วงโควิดไม่มีงานทำไงแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคลี่คลายแล้วกำลังจะกลับไปทำงานนะครับปกติเขาบอกว่าต้องใช้รถ10
ค่ะ
ล้อขนส่งแต่ว่ามันใช้เงินสูงรถ10 ล้อเนี่ยใช้เงินสูงถึง 30,000 บาททีนี้ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆในหมู่บ้านที่มีรถ6 ล้อเนี่ยมาช่วยเหลือกันแทน
อ๋อ
ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ารถบรรทุกไปนะครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยทางสมาคมสหพันธ์ช้างไทยก็ได้นำตัวปุ๊กคำนะครับไปรักษาที่โรงพยาบาลช้างที่สถาบันคชบาลแห่งชาติที่จังหวัดลำปางส่วนอาการล่าสุดนะครับก็สามารถลุกขึ้นยืนได้มีแผลถลอกตามลำตัวเล็กน้อยแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาหลังด้านขวา ซึ่งขณะที่ทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางได้โพสต์ความคืบหน้าการขนย้ายเตรียมสถานที่ในการดูแลรักษาพลายปูคำโดยในโลกออนไลน์ต่างส่งกำลังใจแล้วก็ติดตามการรักษาปูคำกัน
อืม
ซึ่งก็การขนย้ายปูคำก็น่าจะถึงที่ลำปางเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยช่วงเช้าวันนี้แหละ
ค่ะ
อืม
เวลาไล่เลี่ยกันกับรายการเรานี่แหละน่าจะเดินทางถึงแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ปูคำสู้ๆนะหายไวๆ
ครับ
<chuckles> ผู้คำสู้ๆ
50 ปีแล้วนะปูคำสู้ๆค่ะ
50 แล้วคุณปู่แล้ว
<chuckles>